เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา นายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานงานแถลงข่าว การจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ภูษาศิลป์ จากท้องถิ่นสู่สากล งานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับผ้าไทยครั้งใหญ่แห่งปี จะจัดขึ้นในวันที่ 11-14 สิงหาคม 2565 ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ สายองค์กรสัมพันธ์ และสื่อสารองค์กร บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัด นายประวิทย์สุขุม ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ผู้บริหารสูงสุดสายบริหารทั่วไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เข้าร่วมงานแถลงข่าว ภายในงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล จะเป็นการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับผ้าไทย ได้แก่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการวันผ้าแห่งชาติ นิทรรศการผ้าไทยลายอัตลักษณ์ 76 จังหวัด นิทรรศการและการแสดงแบบผ้าไทยลายอัตลักษณ์ 4 ภาค จาก 4 ดีไซเนอร์ชั้นนำที่มีผลงานในระดับชาติและนานาชาติ การยกบูธผ้าไทยโบราณที่หาชมได้ยาก ผ้าไทยนวัตกรรม ผ้าไทยร่วมสมัย มาจัดแสดงและจำหน่าย การออกร้านผ้าและผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าจากชุมชน มีร้านบริการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าไทยไว้คอยบริการด้วย นอกจากนี้ยังมีการแสดงจินตลีลาพัตราภรณ์ มโนราบัลเล่ และการแสดงโขน จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และยังมีกิจกรรมการเจรจาธุรกิจ Business Matching เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าให้กับสินค้าเชิงวัฒนธรรม เพื่อเปิดเวทีให้กับผู้ซื้อและผู้ขายได้มาพบกัน
สำหรับงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลนะครับ เป็น งานที่ทางรัฐบาลในนามของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้ดำเนินการจัด งานนี้ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมถึงเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านได้ทรงปฏิบัติมาตลอด 70 ปีนะครับที่ได้ยกระดับงานหัตถศิลป์ศิลปกรรมพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานปักงานเย็บนะครับงานจักสานรวมถึงโดยเฉพาะยิ่งงานทออย่างผ้าไทยนะครับได้ยกระดับขึ้นสู่สากลและในปัจจุบันนะครับ ในทุกๆจังหวัดก็จะมีลายผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองนะครับทางคณะผู้จัดจึงได้รวบรวมเอาลายอัตลักษณ์ทั้ง 76 จังหวัดนะครับมาจัดแสดงในงานนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเพื่อที่จะให้เกิดในเรื่องของการสร้างรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นในงานนี้นะครับนอกเหนือจากการจัดแสดงนิทรรศการแล้วก็จะมีงานจับคู่ธุรกิจจะมีในเรื่องของการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมแล้วก็ผ้าไทยการแสดงแบบแฟชั่นจากดีไซเนอร์ชื่อดัง 4 ท่านนะครับการแสดงศิลปะร่วมสมัยบนเวทีตลอดงานนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน